วันที่หนึ่งทำอะไรโอ้โห ช้างแมมมอสตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวปลาปลาปลาไงปลาตรงนี้ปลาเอ้ย headshot headshot วันที่สองวันที่สองเดี๋ยวนะเอ้ยแบบบอลมาอีกแล้วเหรอโอ้โหแต่เริ่มมันเพิ่มขึ้นว่ะท่านผู้ชมครับเพิ่มขึ้นเหรอเพิ่มขึ้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันอึดจังวะเฮ้ยอย่าอึดครับขอร้องอย่าอึดเฮ้ยถอยหลัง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 ก่อนมันเริ่มเข้าใกล้แล้วฮะมันเริ่มเข้าใกล้แล้วอุ้ยใจเย็นใจเย็นปาไปปาไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย เข้าเป้าเต็มเต็มเย้ วันที่สามโอเควันที่สามครับโอ้โห เลือดแปดสิบไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนฮะท่านผู้ชมครับตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักโอเคปาไปฮะไกลๆเอ้ย headshot headshot โดนหัวไปดิโดนหัวไปปาค่อยๆปาเอ้ยโอ้โหมึงอึดจังวะอย่าอึดอย่าอึดเอ้ยอย่าอึดดิครับขอร้องโอ้โหแต่ท่านผู้ชมลองดูหัวมันดิคือแบบ <laughs> ลูกศรคือปักไปเลยนะฮะโอเคค่อยๆปาฮะมันไม่ใช่ลูกศรพี่แบบมันคืออะไรวะมันคืออะไรวะโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันดุจังวะโอ้โหช้างตกมันหรือเนี่ยทำไมช้างแบบดุขนาดนี้ปาไปปาไปเอ้ย headshot อ้าว เนี่ยนะ ลูกศรหมดโอ้โหไอเราก็เพิ่งรู้ว่าเรามีลูกศรหมดอ๋อแต่มันมีเวลาด้วยว่ะท่านผู้ชมครับเราต้องฆ่าเออให้ทันเวลาใช่ไหมโอเคให้ทันเวลาให้ทันเวลาเอ้ยกลัวจริงแล้วกลัวจริงแล้วเออเอาจริงเอาจริงวะดิปาใส่หัวปาใส่หัวปาใส่หัวไอ้ปาเอ้ยเดี๋ยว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 เวลาจะหมดแล้วปาขาปาตรงขาปาตรงขาไอ้ โอ้เกือบแพ้แล้ว นึกว่าจะแพ้เย้ชนะ โอ้วันที่สี่โอเคเราปกป้องเผ่าของตัวเองได้แบบว่าหลายวันมากครับผมท่านผู้ชมครับคือแบบว่าเราเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านนะครับแต่ว่าหมู่บ้านลูกศรเราจะมีแค่ยี่สิบดอกนะครับกับเออเลือดของช้างแมมมอสร้อยนึงเลยโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวนะค่อยๆถอยหลังฮะถอยหลังถอยหลังปั๊บไปเอ้ยโอ้โหติดชิบหายแล้วค่อยๆปาปา headshot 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 มันหัวไปดิเฮ้ยค่อยๆแม่งตกมันแบบวะไอ้บ้าเอ้ยดูมันดิ <laughs> คือแบบวิ่งแบบตาแตกมากเฮ้ยใจเย็นดิช้างอยู่เฉยอยู่เฉยให้กูปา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 ก่อนให้กูปาก่อนอ้ายใจเย็นถอยหลัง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 ก่อนถอยหลังก่อนปาไปเอ้ย อีกดอกนึงอีกดอกนึงขออีกดอกนึงปาไปปาไปเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งไม่เข้าเลยฮะติดงาโอ้โหได้เลยทำไมมึงอึดขนาดนี้เนี่ยตามมาตามมาตอนนี้ตามมาตามมาคิดว่ากลัวคิดว่ากลัว มันตามไม่หยุดเลยว่ะท่านผู้ชมครับผมตายได้เลยไอ้บ้าเอ้ยมันตามไม่หยุดปะเอ้ย เอ้ยโอ้โห นึกว่าเกือบตายเลยครับเห็นมันวิ่งไม่หยุดเลยวันที่ห้าอ่าเป็นวันที่ห้าแล้วท่านผู้ชมครับแต่เลื่อนมาดูร้อยห้าสิบเลย ไอ้บ้าเอ้ยกูจะรอดยังไงเนี่ยเฮ้ยปลายแฮนเจิลเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีการปาใส่เราด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวปาแฮนเจิลนี่ปาแฮนเจิลปาแฮนเจิลเอ้ยโอ้โหคนแม่รู้จักเปล่าปาแฮนเจิลอะเอ้ยเอาว่ะเริ่มชำนาญแล้วว่ะท่านผู้ชมครับเห็นไหมเราชำนาญมากนะฮะดูช้างแมมมอสดิโอ้ท่าตายคือแบบ <laughs> สงสารวันที่หกโอเคโอ้แต่เลือดเพิ่มขึ้นว่ะไอ้บ้าเอ้ยถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนอุ้ยปลาแฮนเจิลไหมเอาปลาแฮนเจิลบอกว่าวะเอาปลาแฮนเจิลดิปลาแฮนเจิลปลาแฮนเจิล เฮ้ยเฮ้ยทำไมปลาไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวปลาดิเอ้ยทำไมดอกแรกปลาไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโหโดนหัว ไอ้ดอกโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยปลาซัดไปปลาซัดไปไปอีกเอ้ย เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไอ้เป็นมอสอย่าเข้ามาไอ้บ้าเอ้ยปาไม่โดนค่อยๆถอยหลังฮะค่อยๆถอยหลังไปแฮนเจิลไปแฮนเจิลไอ้บ้าเลย <laughs> กูจะรอดไปดีอ่ะไปแฮนเจิลโอ้โหแบงไม่ถึงอะไรอ่ะผมแม่งเริ่มโหดขึ้นอ่ะโอ้โหไม่โดนหัวต้องปาให้โดนหัวปะให้โดนหัวโอ้โหเอ้ยเหลือลูกศรอีกเก้าดอกจะเอาอะไรไปชนะวะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปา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 ไปโอ้ย วันวันเจอแต่แมมมอสฮะโอ้ยแต่แมมมอสอะไรอะตัวใหญ่ขึ้นเหรอเฮ้ยตัวมันใหญ่ขึ้นปะเฮ้ยเอาวะเดี๋ยวนะต้องปาให้โดนข้างบนเลยเดี๋ยวเราปาดิปาให้โดนข้างบนเหรอเอ้ยเรียบร้อยฮะเก็บสามสิบแต้มนะฮะปาแฮนเจิล ปาแฮนเจิลโอ้โหแต่มันไม่ค่อยสะทกสะท้านเลยว่ะท่านผู้ชมครับเราต้องปาให้โดนหัวนะฮะปาให้โดนหัวเอ๊ะปาให้โดนหัวโอ้โหโดนขา โดนขาข้างหลังเฉยเลยไอ้บ้าเอ้ยปาให้โดนหัว โอ้ยไม่ถึงอะเอาไม่ไม่ไม่ไปโดนหัวโดนหัวเอออย่างนี้ดิความแม่นนี่คืออะไรกันความแม่นนี่คืออะไรกันโอ้ยใจเย็นนะครับแมมมอสใจเย็นนะครับคุณแมม <laughs> คุณแมมมอสไม่ใจเย็นแหละปาไปครับปาขาเออจุดอ่อนอยู่ตรงขาเหรอเรียบร้อยฮะโอ้โห คือแบบพอกเต็มตัวหมดเลยวันที่แปดมาพอจบด่านนี้จบวันที่แปดเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านดีกว่าเว้ยท่านผู้ชมครับปาไปปาไปเอ้ยโอ้ยไม่ถึงแต่ดูเรื่องมันดิอืมสามร้อยโอ้โหฮัลโหลจะเอาอะไรไปชนะเอ้ยอุ้ยเอ้ยถอยถอยหลัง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 ปาไปปาไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ขอร้องอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ โอ้โหไม่สะทกสะท้านเลยบ้าเอ้ยไม่สะทกสะท้านเลย โอ้ยค่อยๆครับผมแฮนเจิล เอ้ยโอ้โหโคตรแม่นนะฮะเก็บแต้มเก็บแต้มไปแบบแฮนเจิลแฮนเจิลสไตล์เออ headshot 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 นี่คืออะไรกัน headshot headshot อุ้ยค่อยถอยหลังฮะอุ้ยอุ้ยฉันต้องใจเย็นฉันต้องใจเย็นเฮ้ยแกใส่ฉันแน่จ้ามนุษย์เอ้ยช้างไม่ตกมาแน่ๆเลยฮะท่านผู้ชมครับคือมันโหดมาก <laughs> อย่าเข้ามาใกล้เลยเว้ยเอ้า คือแพ้เหรอเอ้า แพ้เฉย โอเคมาท่านผู้ชมครับไหนลองเล่นอันนี้บ้างดิ <laughs> เล่นไก่นะครับโอเคเป็นคนเลยฝึกกับคนมาค่อยๆอะไรไงยังไงดีวะปาตรงคนเหรอเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงโคตรน่ารักเลยอุ้ยแต่มันไม่สะทกสะท้านเลยไปแฮนเจิลดิไปแฮนเจิลอุ้ยไม่โดนเหรอไปแฮนเจิลไปแฮนเจิลเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไม่สะทกสะท้านเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกไอ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันไม่ตายเลยวะเอ้ยทำไมมันอึดจังอะเอ้ยอย่าอึดอ้าวเล่นกับคนคือยากกว่าเล่นเล่นกว่าแมมมอสอีกเหรอโอเคขอเล่นแมมมอสอีกหนึ่งด่านมาขอเล่นแมมมอสอีกตาดิด่านที่แปดนะครับด่านที่แปดจะรอดไปเนี่ยโอ้โหเลือดสามร้อยเอาอะไรไปรอดวะ <laughs> โอ้ คือแบบช้างโหดมากครับผมทุกผู้ชมครับคือแบบมันฟิตเราทีเดียวคือตายเลยอะ โอ้โหค่อยๆถอยหลังค่อยๆค่อยๆปาไปปาไปเอ้ยแฮนเจิลเอ้ยโดนหัวโอ้โหแต่เลือดสามร้อยกูจะรอดไปเนี่ยนี่คือคำถามอุ้ยแต่ได้แต้มว่ะได้แต้มว่ะได้แต้มว่ะปาไปเอ้ยโอ้โหห้าสิบเฮ้ยเดี๋ยวนะ จุดอ่อนคืออยู่ตรงนั้นเหรอโอเคจุดอ่อนโอ้โหหกสิบ ซ้ำแผลเดิมซ้ำแผลเดิมซ้ำแผลเดิมเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวลูกพี่ค่อยๆค่อยๆคุยไปให้แบบแฮนเจิลแฮนเจิลเอ้ยสี่สิบโอ้โหไม่ยากเท่าไหร่วะท่านผู้ชมครับไม่ยากไม่ยากเท่าที่ควรไม่ยากเท่าควรเอ้ย จะพูดคือเอ้ยเขาว่าเยอะไปไหมวะด่านที่เก้านับวันคือแบบเริ่มยากขึ้นนะฮะเลือดสามร้อยห้าสิบกูจะเอาอะไรไปผ่านวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยแล้วลูกศรเนี่ยก็มีเท่าเดิมต้องปาให้โดนหัวอย่างเดียวอ่ะเอ้ยมาดิมาดิคิดว่ากลัวเหรอครับมามาขยับมา ขยับมาโอ้โหได้แต้มขออีกแต้มหนึ่งขออีกแต้มหนึ่งเอ้ยเฮ้ยมันเข้ามาใกล้อะมันเข้ามาใกล้ถอยหลังก่อนเอาไหมเอาไหมปาอีก โอ้ โดนสันหลังไม่เด่นโดนสันหลังเฮ้ยเดี๋ยวนะมีการสะบัดด้วยเหรอแต่ถ้าเราปาจนจุดเดิมนี่เหมือนว่ามันจะแบบว่าเจ็บหนักนะเว้ยท่านผู้ชมครับ ปาอีกเออปาอีกเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห เหมือนว่าเราปาโดนตรงจุดสำคัญนะครับโอ้โหสงสัยผมเป็นนักปาหอกที่แบบว่าสามารถไปอยู่กับชนเผ่าได้นะครับเดี๋ยวใช่ใช่ไหมวะ